สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการท่องในธรรม กับจรรโลงธรรมครับ วันนี้เป็นก้าวสำคัญของพวกเราจริงๆ เพราะเดินทางมาถึงตอนที่ 10 แล้วครับ
สวัสดีค่ะคุณบี้ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกคนค่ะ 10 ตอนแล้วที่พวกเราได้แชร์เรื่องราวธรรมะมา และเพื่อฉลองเลขสวยๆแบบนี้ วันนี้เราจัด session พิเศษตอบคำถามจากทางบ้าน ที่พวกเราคัดมาจากคอมเมนต์ตลอดหลายสัปดาห์ที่จัดรายการคู่กัน มาไขข้อข้องใจให้กระจ่างกันไปเลยค่ะ ก่อนจะไปฟังคำถามแรก พราวๆขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์และกดแชร์ตอนนี้ออกไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่องจรรโลงธรรมของเราไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดการท่องในธรรมไปพร้อมกับเราสองคนค่ะ พวกเราชอบอ่านคอมเมนต์ของทุกคนมากจริงๆ พิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ
คำถามแรกจากคุณสายลมที่หวังดีใน YouTube ครับ ถามว่ายิ่งพยายามตามดูจิต ยิ่งรู้สึกเกร็งและเครียดไปหมด ทำผิดวิธีไหม
พราวๆเคยเป็นค่ะ เพราะเราไปจ้องหรือเพ่งมากเกินไป เหมือนเฝ้าจับผิดตัวเอง
ใช่ครับ ให้เปลี่ยนจากคำว่าจ้องเป็นคำว่ารู้ครับ เหมือนเราเห็นคนเดินผ่านหน้าบ้าน แค่รู้ว่ามีคนผ่าน แต่ไม่ต้องเดินตามเขาไปครับ
คำถามจากคุณ Panda BW จาก Podcasts ค่ะ บอกว่างานยุ่งทั้งวัน จะเอาเวลาที่ไหนปฏิบัติธรรมได้คะ
ข้อนี้คุณแพรวๆพิสูจน์มาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะใช้หลักปฏิบัติในเนื้องานค่ะ ล้างจานก็รู้ คีย์งานก็รู้ ทำสั้นๆ แต่ทำบ่อยๆ สติจะแข็งแรงกว่าไปนั่งสมาธินานๆ แต่ทั้งวันใจลอยอีกค่ะ
คำถามจากคุณน้องบีบีอานาปานสติทาง Facebook ครับ เจอเพื่อนร่วมงานพูดจาแย่ใส่บ่อยๆ ทำใจยังไงดีครับ
เพราๆใช้สติดูใจตัวเองก่อนค่ะ พอเขาพูดมาใจเราจี๊ด ให้รู้ว่าอ๋อใจขุ่นแล้วนะ
และมองเป็นไตรลักษณ์ครับ เสียงเขาเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ถ้าเราไม่รับมาเป็นของเรา มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ครับ
คำถามต่อไปมาจาก YouTube ของคุณพรพันธ์สัญญาทองค่ะ ถามว่าเพื่อนชอบแซวว่าเปลี่ยนไป กลายเป็นคนแก่ ควรทำตัวยังไงคะ
ไม่ต้องเถียงครับ แต่ให้เขาเห็นผลจากการปฏิบัติ ว่าเราใจเย็นขึ้นทำงานเก่งขึ้น เมื่อเขาเห็นว่าเราดีขึ้น เขาก็จะหยุดแซวเองครับ คำถามต่อไปจาก Facebook ของอาจารย์ตีปั้นพอร์ตครับ ถามว่าทำธุรกิจก็ต้องอยากรวย จะขัดกับหลักปล่อยวางไหมครับ
ไม่ขัดค่ะ ถ้าเรามีฉันทะ รักในสิ่งที่ทำ และรวยอย่างถูกต้องแบบสัมมาอาชีวะค่ะ
ธรรมะไม่ได้ห้ามรวยครับ แต่ห้ามติดในรวย เก่งในการหา แต่ต้องฉลาดในการมองว่าทุกอย่างไม่เที่ยงครับ
คำถามจากคุณจอยออสไมจาก Spotify ค่ะ กลัวงานจะพัง กลัวอนาคตไม่ดี แก้ยังไงดีคะ
ความกังวลคือจิตที่หลุดไปอยู่อนาคตครับ ให้ดึงใจกลับมาที่ปัจจุบัน ทำเหตุตอนนี้ให้ดีที่สุด อนาคตมันจะดีตามเหตุเองครับ คำถามต่อไปเป็นของคุณอาร์ติสสายธรรมจาก TikTok ครับ ถ้ามองว่าทุกอย่างไม่ใช่ตัวเรา ชีวิตจะหมดความสนุกไหมครับ
ไม่เลยค่ะ เพราะเรารู้ว่าความสุขมันไม่เที่ยง เราจะยิ่งดื่มด่ำกับมันตรงหน้าได้ดีขึ้น และเวลาทุกข์เราก็ไม่จมดิ่ง เพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวก็ผ่านไปค่ะ ต่อไปเป็นคำถามจากคุณสมบูรณ์ 1967 ใน Instagram ค่ะ ก่อนนอนชอบคิดเรื่องงานจนนอนไม่หลับ ทำยังไงดีคะ
แนะนำให้ใช้อานาปานสติครับ กลับมาดูลมหายใจเข้าออกเบาๆ หรือสวดมนต์สั้นๆ ให้ใจมีที่เกาะ ความคิดฟุ้งซ่านจะจางไปเองครับ ไปต่อกันที่คำถามจาก Facebook ของคุณเฮียเล็กประกัดป่ามหาชัยครับ มีวิธีเบรกความโกรธแบบด่วนๆไหมครับ
พระอาจารย์ได้สอนพระพราวมันว่า อย่าเพิ่งพูดตอนโกรธค่ะ ให้กลับมาสังเกตอาการทางกายก่อน พอกายเย็นลง สติจะเริ่มทำงานเองค่ะ และคำถามสุดท้ายจากคุณหนุ่มณัฐพงศ์ที่ถามเข้ามาใน Instagram ว่า อยากทดแทนพระคุณพ่อแม่ แต่คุยกันไม่ค่อยเข้าใจกันจนเครียดควรทำอย่างไรดีคะ
เราต้องมีอุเบกขาด้วยครับ ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดด้วยความปรารถนาดี แต่อย่าคาดหวังว่าเขาจะต้องเข้าใจเรา100%ทุกเรื่อง บังคับไม่ได้ครับ ครบถ้วนทั้ง 10 คำถามแล้วนะครับ หวังว่าวันนี้จะเป็นคำตอบที่ช่วยปลดล็อกใจให้กับทุกท่านได้ครับ
สำหรับใครที่คำถามยังไม่ถูกตอบในรอบนี้ไม่ต้องเสียใจนะคะ พิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยพราวๆกับคุณบีจะตามอ่านทุกข้อความ เราจะรวบรวมคำถามของคุณมาตอบในตอนต่อๆไปแน่นอนค่ะ
ขอบคุณที่เดินทางร่วมกับพวกเรามาถึง 10 ตอนนะครับ ตอนหน้าเราจะคุยเรื่องสำคัญอย่างสังคหวัตถุ 4 หรือธรรมะมัดใจคนครับ
ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับวันนี้พราวๆและคุณบีต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ